สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ คลิปนี้เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตมาเว้ามาว่าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ในส่วนของเมื่อวานพี่น้อง วันที่ 1 กันยาเนาะ กะเปิดโตอยู่ห้างเซ็นทรัลอุดรธานี สุดยอดคักอีหลีพี่น้อง โตเกียวมิวสิคพี่น้อง ทางบอสเพิ่นได้ลงภาพให้ได้ชมกันพี่น้อง เพิ่นกะแทบน้ำตาไหล กั้นน้ำตาบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ บ๊อสบิ๊กฉายาห้างแตก เซ็นทรัลอุดรธานีพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดสิคิดว่าโตเกียวมิวสิคจะมาถึงวันนี้ได้ สุดยอดคักอีหลีพี่น้อง คนแห่ไปเบิ่งเต็มเซ็นทรัลอุดรธานีพี่น้อง บ่ว่าสิไปจังหวัดใดเนาะ บ่ว่าสิไปห้างใด ห้างแตกสู่ห้างพี่น้อง คนหลั่งไปคักแน่อีหลี ทาง FC หลายคนหลายท่านเนาะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแสดงความยินดีให้กับทางบอสบิ๊กเนาะ เพิ่นก็บอกว่า ดังดังปังปังนะ รักรัก บางท่านก็ว่า มันเลยคำว่าวันนี้แล้วค่ะผู้ใหญ่บ้าน เพราะคุณไปที่ไหนก็แตกทุกที่ จวดค่ะจวด ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า มาอุบลแน่จ้า เดี๋ยวสิไปนั่งรอหน้าเวที ว่าซั่นว่า บางท่านว่า ป๊าด มื้อนี้ข้อยละสะออนคนหลาย ข้อยก็ไปเบิ่งอยู่เด้อ มักหลายทางบอส ว่าซั่นว่า ห้างแตกตามเคยพี่น้อง ดังคักขนาด ปังคักขนาด ซุปตาร์ เพิ่นว่า บางท่านก็บอกว่า ป๊าด ข้อยก็คือสมงึดแท้ ว่าซั่นว่า คนอิหยังก็สามารถไปคักไปแน่แท้ ว่าซั่น ปังคักโพด ขอให้งานเข้าเยอะๆ เลยค่ะ แตกทุกที่ ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า คนจิตใจดี น่ารัก มีแต่คนรัก FC แฟนคลับห้อมล้อม อยากมีโอกาสได้เห็นตัวจริงสักครั้ง ได้ถ่ายรูปคู่ เพิ่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็คือทางบอสบิ๊กเนาะ กะ FC เพิ่นกะล้นหลามตามเคยพี่น้อง ก็มีตั้งแต่คนมัก คนอยากไปให้กำลังใจทางค่ายโตเกียวมิวสิค ก็คือบางท่านเพิ่นก็แบบว่าอยากไปเห็นตัวเป็นๆ ล่ะพี่น้อง อยากไปเห็นตัวจริงเนาะ ทางบอสเพิ่นก็ปลื้มใจหลายพี่น้อง เห็น FC มาให้กำลังใจขนาดนี้เนาะ เจ๊ดวงก็เลยได้เอาภาพมาฝากพี่น้องให้ได้ชมเบิ่ง เดี๋ยวมีแนวมาอัปเดตใหม่ เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า